ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาสูตร สามตัวนะครับสามตัวที่ขาดไม่ได้นะครับ อย่างน้อยก็มา1ถึง2ตัวนะครับ บนล่างนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีมากๆนะครับ ก็ ผมนำทำดูมาก็รู้สึกว่าจะ2 ปีผ่านนะเนาะ ก็ลองมาดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ สูตรนี้เดินดีมากนะครับ อย่างน้อยมา 1 ตัวนะครับ 10 หน่วยนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ก็ลองไปดู เป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ 10 หน่วยบนล่างนะครับ ขาดไม่ได้ภายในเลข 3 ตัวอย่างน้อยมา1ถึง2ตัวนะครับ อันนี้ตามสูตรนะครับ ผมไม่เคย มาแนะนำสูตรนะตามตัวเลขที่ผมเคยคำนวณมานะครับ สูตรนี้ก็ คลิปนี้ก็เลย ผมอยากมา แบ่งนะ แบ่งหรือไม่ก็ ชี้แจงให้ท่านสมาชิกแต่ว่าพิจารณาหน่อยนะครับ ถ้าท่านจะเล่น จะ ได้ตัวเลขมาจากที่อื่นมานะครับ ก็มาจับลองมาจับดูนะครับ จับใส่ใน3ตัวนะครับ อย่างน้อยมา1ตัวนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับแล้วกันนะครับ ครับสูตรนี้เราก็ทำไม่ยากนะครับ ก็เลขที่ออกมานะครับ597ล่าง57นะครับ ที่เรานับ ต่อนะครับเป็น8 9 0นะครับ8บวก9นะครับได้7นะครับ9บวก0ได้9นะครับด้านนี้จาก7ลงมาเราใส่เป็น8นะครับ7 8 9นะครับก็นับนะ นับต่ออย่างอันนี้ก็เรามาก็ได้7 8 9นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือ905ล่าง07เราเข้าที่เลข7นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข7บนนะครับ อันนี้เข้ามาที่1กับ0 1 0แล้วก็1บนนะครับ ก็ ยังเดินดีนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข5นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข9กับ0นะครับเลข0กับ9นะครับ อันนี้มาที่เลข1กับ2นะครับ1กับ2บนนะครับ ก็เดินดีนะครับ มีตัวเลขดีๆมาจับนะครับตามสูตรที่ผมเคย แนะนำให้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข6นะ96บนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เลข7กับ9นะครับ7กับ9เลขที่ออกมา807ล่าง92นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เข้ามาที่เลข7นะครับ417ล่าง61นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็ เราก็ได้มาที่576นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ576นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ576นะครับตัวเลขที่ออกมา405ล่าง53นะครับเราเข้า5บนและล่างนะครับ ด้านนี้นะครับเราก็ได้มาที่91นะครับ0นะครับ910นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ594ล่าง14นะครับเราเข้าที่9กับ1นะครับ อันนี้เราได้มาที่123นะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ583ล่าง42นะครับเราเข้าที่2กับ3นะครับ ถือว่าเดินดีนะครับ วันนี้เราได้789นะครับเลขที่ออกมา332ล่าง83แล้วเข้าที่เลข3เลข8นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ332เรา83นะครับ3แล้วก็นับเพิ่มนะครับนับเพิ่มแต้มนะครับเป็น4 5 6นะครับ4บวก5นะครับได้9นะครับ แล้วก็5บวก6เราก็ได้เลข1นะครับ ด้านนี้นะครับ9นั้นนับต่อเป็น0นะครับได้มา901นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับตัวเลขที่ออกมาคือ703ล่าง75นะครับเราเข้าที่เลข0นะครับ แล้วมาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับตามสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับสูตรนี้ก็ ท่านเอาไปคำนวณออกมาได้นะครับก็คำนวณไม่ยากนะครับ ก็703ล่าง75นะครับ5แล้วเพิ่มแต้มนะครับเป็น6 7 8นะครับแล้วก็บวกกันนะครับ6บวก3 6บวก7ได้3นะครับ3แล้วก็นับเพิ่มแต้มนะเป็น4นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ7บวก8เราก็ได้เป็น5นะครับ ก็ตัวเลขก็เดินดีนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับสูตรนี้ก็ <laughs> ผมไม่เคย นำมาเสนอให้ท่านนะสมาชิก ได้รู้นะครับเพิ่งมาเปิดนะเพิ่งมาเปิดตำนานให้สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่าผมก็ อายุมากแล้วก็คงจะทำต่อไม่ไหวเนาะ ก็ให้สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ หูตาไม่ค่อยดีเนาะพูดก็ผิดผิดถูกถูกแล้ว เลยมาแนะนำสูตรให้ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูนะครับ ก็ลองไปคำนวณย้อนหลังดูก็ได้นะครับก็ตัวเลขที่ออกมาก็ลองคำนวณออกมาก็ จะได้เลขนะอย่างน้อยมา1 ถึง 2ตัวนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับสูตรนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะผมก็ได้มาแนะนำสูตรนะครับเพราะว่าผมก็ อาจจะ คงจะนะ ถ้าลอง ไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ทำไปตามสูตรนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ผมก็ทำมาก็หลายปีนะครับต้อง ทำมาก็รู้สึกว่าจะ 6 ปีผ่านเนาะ ตัวเลขก็สูตรคำนวณนะรู้สึกว่าจะ ชั่งเป็นโลก็รู้สึกว่าจะประมาณ 4-5 โลนะครับ ตามสูตรของผมนะครับ ผมก็เก็บเอาไว้ให้ลูกๆหลานๆไว้ ไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ